สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบิน ที จี หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ท่านผู้โดยสารคะเที่ยวบินนี้เราจะพาทุกท่านไปยังจุดหมายปลายทางนั่นคือ สุขาวดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับดิฉันนะคะพนักงานต้อนรับบนเครื่อง นางสาวสลิมมโนภักดี กับกัปตันนะคะ กัปตันหล่อว้ายตายแล้วนะคะท่านผู้โดยสารคะขึ้นมาแล้วก็กรุณารัดเข็มขัดให้แน่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะทำการออกแล้วนะคะ ท่านผู้โดยสารนะคะ ใครอยากได้อะไรก็กรุณาบอกมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่บอกดิฉันไม่รู้นะคะ โอเคค่ะนะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ เป็นลาวของสายการบินไทย ข้างในเนี่ยก็จะมีของกินฟรีนะคะ แอลกอฮอล์ดื่มฟรี ที่พักชิลๆ ให้นั่งได้เคลิ้มๆไปเลยค่ะ กว่าเครื่องจะออก
In, that's what I said. Sometimes I go to another lounge just to have wine. I change.
Do you want alcohol?
I, I might have a gin tonic before leaving today. I'm, uh,
Make you sleep.
that's what happens.
Oh, I love this. ข้าวต้มมัด
Is this pineapple pie I want to try?
You like this one, sticky rice?
That's right.
นี่คืออาหารนะคะของเราของสายการบินไทย มีข้าวต้มมัด เบอร์เกอร์เล็กๆค่ะ ข้าวต้มมัดค่ะ ข้าวต้มมัดของสายการบินไทย อร่อยค่ะ มัสมั่นนะคะ แล้วก็มีข้าวสวย ก็มีมุมกาแฟ ชากาแฟนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกเบอร์เกอร์เล็กๆน้อยๆนะคะ พายสับปะรด ข้าวต้มมัดนี่ขึ้นชื่อของที่นี่ เราส์การบินไทยนะคะ แล้วจุดเด่นก็ตรงนี้เลยค่ะ มีซาลาเปาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบซาลาเปาทานกัน
ขึ้นเครื่อง เพื่อความสะดวกเรียนเชิญผู้โดยสารในชั้นธุรกิจที่สันเดินทางพร้อมเด็กเล็กสมาชิกบัตรทอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าคลิปก่อนนะคะ ที่ฉันได้ลงไปในหัวข้อว่าทำไมถึงไม่ใช้บริการของสายการบินไทยนะคะ เหตุผลจากคนไทยในต่างประเทศนะคะ ซึ่งคุณขาโอ้โหคอมเมนต์ถล่มทลายมากเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาทำคลิปนะคะ จะมาพูดสรุปถึงเรื่อง feedback นะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจากประเด็นของคลิปนั้นเนี่ยคือคุณขาบางคอมเมนต์เนี่ยโอ้แม่เจ้านี่คือคืออึ้งจริงๆนะคะ คือตกกระจายเลยเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงๆหรอนะคะ อย่างคอมเมนต์ของพี่คนหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะคะท่านผู้ชมเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ย คืออึ้งอะนะ แล้วทางนี้ทางนั้นนะคือคุณเราก็มีพวกคอมเมนต์ป่วนนะเออ พวกที่แบบว่าคือคือเห็นต่างกับเราอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ป่วนนะเหมือนว่าจะมากัดแชมอย่างเดียวอะคือคุณเราบอกแล้วว่าเออว่าตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะว่าคลิปเราเนี่ยเราเราไม่สนเรื่องของวงในเรื่องของอะไรยังไงมันจะเจ๊งมันจะอะไรไงกูไม่สน ฉันมาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ในฐานะคนใช้เครื่องบินแค่นั้นเองนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนมากอะคิดดูดีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออที่ฉันได้ไล่อ่านคอมเมนต์น่ะคือไม่ประทับใจกับสายการบินไทยนะคะ แล้วคือ มีคนนึงเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยคอมเมนต์นี้เนี่ยถ้าฉันได้ยินนะว่าเฮ้ยแอร์มันพูดแบบนี้นะหืมกูจะเดินไปตบปากทันทีเลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยที่เขาไม่ใช้บริการของสายการบินเนี่ยเป็นเพราะว่าบริการแย่กับคนไทยเองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมั้งมีน้องคนหนึ่งมีลูกน้อยน่าจะต่ำกว่าหกเดือนน่าจะพาหลานกลับบ้านไปหายายเด็กน้อยก็ร้องไห้มากเพราะเป็นการเดินทางที่ไกลมากสำหรับเด็กอ่อนเผอิญเดินเข้าไปในห้องน้ำได้ยินพนักงานชายใจหญิงบ่นกับพนักงานหลังม่านว่าหูยอีลูกกะหรี่ร้องอยู่นั่นแหละโอ้ยขอบอกของขึ้นมากค่ะกระชากม่านแล้วก็เข้าไปถามเลยรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นกะหรี่มีญาติเป็นหรอ แล้วก็เดินกลับมาสาบานเลยว่าจะไม่นั่งกับสายการบินนี้อีกไม่แม้แต่จะคิดโอ้แม่เจ้าคือคุณคอมเมนต์นี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่โอ้ตายละฉันตกใจเฮ้ยมันมีจริงด้วยหรอคือปกติเนี่ยเราก็เข้าใจใช่ป่ะเฮ้ยว่าสายการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยนะเออคนไทยเราก็นะนอบน้อมนะคะแต่ว่าพอฉันมาอ่านคอมเมนต์ซึ่งเยอะมากที่ผู้หญิงไทยโดนเหยียดนะคะคือฉันก็อึ้งเหมือนกันแล้วฉันคิดว่าเขาก็คงไม่โกหกหรอกถ้าเขาไม่โกหกมันจะเป็นคอมเมนต์ที่เยอะหรอแต่ว่าก็มีคอมเมนต์พวกที่แบบว่าเฮ้ย เห็นต่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าบางคนที่แบบว่าคือ
คือไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนที่ด่าดิฉันดิฉัน delete นะจ๊ะ เออ ไม่ปล่อยไว้ให้อ่านให้หลกหรอกนะคะ หล่อนเสียเวลาพิมพ์ ฉันใช้เวลาแป๊บเดียว delete ค่ะ แล้วไม่นั่งเก็บมานั่งคิดด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนว่าในการทำ YouTube เนี่ย คนทำคน create เนี่ย เออ โอเค ยอมรับบางอย่างเนี่ย แบบว่าถ้าเกิดว่า เออใช้เหตุผลดีๆ แต่บางคนนี่มึงด่ากูมาเลย กูก็ delete เลยเสียเวลานะคะขี้เกียจมานั่งใส่ใจนะคะ กับพวกนี้ไร้สาระ สู้ใส่ใจกับคนที่เขาใส่ใจเราดีกว่านะคะ เพราะว่าชีวิตมันสั้นนะจ๊ะ หล่อนเห็นต่างยังไง หล่อนก็เรื่องของหล่อน หล่อนก็พิมพ์มาดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าหล่อนพิมพ์ไม่ดี กูก็ delete ค่ะ จบค่ะ ช่องกูนะคะ เออ โอเค นะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่ะ ต่อค่ะนะคะ ก็นี่เยอะมาก แล้วเขาบ่นว่าสายการบินเนี้ยเป็นสายการบินที่ลูกท่านหลานเธอเด็กเส้นเด็กฝากนะคะ ไม่สนใจคนไทย ตั๋วราคาแพงกว่าสายการบินอื่น แล้วหลายหลายคนมากที่บอกว่าเลือกบินกับสายการบินที่เป็นสายการบินของอาหรับ เช่นเดียวกับแชมเลยนะคะ อืมแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ แล้วก็มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่อันเนี้ยก็อันนี้ก็ฉันไม่สนนะคะ เออเรื่องการเมืองก็โอเคไป ฉันขอวางตัวเป็นกลางดีกว่า เพราะว่าเราเป็นสื่อไง บางทีเราไม่อยากแบบว่าเฮ้ย ประเจิดประเจ้อนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะคะ การเป็นสื่อการทำโซเชียลเนี่ย คือฉันก็ต้อง save ตัวเองนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือจะชอบหรือไม่ชอบยังไงอะไรยังไงฝั่งฝ่ายไหนฝั่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าคุณจะต้องให้เกียรตินะคะเคารพนะคะความชอบของแต่ละคนแล้วฉันเป็นคนหนึ่งฉันไม่มานั่งว่าใครให้ว่าหล่อนเป็นเออนี่นะหล่อนเป็นนั่นนะหล่อนเป็นขนมไทยหรือว่าหล่อนเป็นอะไรนะคือคือเรื่องของเขาที่ฉันไม่เกี่ยวค่ะดิฉันรู้ว่าที่ฉันชอบอะไรดิฉันรู้ว่าที่ฉันอยู่อะอะไรดังนั้นก็กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะจ๊ะเออ นะคะชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็เรื่องของแต่ละคนค่ะนะคะ โอเคดูกันต่อนี่เขาบอกว่าบริการไม่ดีนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไล่อ่านเลย เขาบอกว่าสายการบินส้นตีนแม่งโคตรเหยียดชนชั้นเยอะมากเพื่อนๆที่แบบว่าคนบอกว่าโดนเหยียดชนชั้นน่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะของพี่จอยบอกว่าไม่รู้ว่าแอร์การบินมาจากคนระดับไหนถึงชอบมองแบบดูถูกผู้โดยสารสงสารลูกกับสามีเราหันมองดูลูกเราดูมารยาทท่าทางดูดีกว่าแอร์มากควรปรับทัศนคติของเจ้าหน้าที่บนเครื่องด้วยว่างานที่พวกคุณทำคืองานบริการผู้โดยสารไม่ใช่เจ้าขุนมูลนายที่มีหน้าที่มาเฝ้าเครื่องตายแล้วตายแล้วเยอะมากค่ะโอเคนี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาขึ้นประจำนะคนเอ่อหนึ่งใช้ชื่อภาษาจีนนะคะเมื่อก่อนขึ้นประจำ แอร์เขาบริการกับคนไทยเจอทั้งดีและไม่ดีทำใจแต่ก็ขอตินิดนะคะแอร์ไทยเราไม่สวยค่ะแก่มากๆบริการดีสำหรับต่างชาติกับคนไทยด้วยกันแย่มากๆเลือกชนชั้นค่ะเขาคิดว่าผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศคงมาขายตัวมากกว่าค่ะที่ดีก็มีส่วนน้อยค่ะแต่ขอชมสายการบินไทยนะคะ ดีมากๆน้องๆแอร์ภาคพื้นบริการดีมากเยี่ยมมากๆประทับใจค่ะ อันนี้ก็นะคะ พูดทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่เขาบอกว่าพวกแก่ๆนะชอบดูถูกนะคะ แล้วก็มีต่อนี่บางคนบอกว่าสมน้ำหน้าก็มีนะคะ อืมต่อมาค่ะคุณซีรินนะคะ บอกว่าจากประสบการณ์แอร์คนไทยในสายการบินไทยจะใช้คำพูดและให้บริการสัตว์ แต่ว่าทำไม่เคยได้รับความประทับใจอะไรท่าทางน้ำเสียงเหมือนดูถูกเรา บินเป็นสิบสิบปีก็เหมือนเดิม เพราะคิดว่าเป็นสายการบินของประเทศจึงใช้บริการตลอด พอได้บินกับสายการบินอื่นๆ ประทับใจมากค่ะเสียดายสายการบินนี้นะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่ามีคนหนึ่งบอกว่าอยู่สเปนมาเกือบ สี่สิบ ปี เคยขึ้นกับสายการบินนี้จากมาดริดนะคะ ไปแฟรงก์เฟิร์ตบริการระดับประทับใจนะคะ แต่ไม่ใช่กับคนไทยด้วยกัน ค่าโดยสารเราก็จ่ายเท่ากับคนต่างชาติ และที่ใช้บริการก็เพราะรักและภูมิใจในความเป็นไทย แต่คนไทยด้วยกันเนี่ยที่ทำงานอยู่บนเครื่องเหมือนนะคะทำเหมือนว่าตัวเราเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยเข็ดกับสายการบินนี้เลยไปเลือกบินกับสายการบินอื่นที่ถูกกว่า คุณมงคลบอกว่าเคยใช้บริการครั้งสองครั้ง ไม่ใช้อีกเลย ไม่เหมาะกับอาชีพรับจ้างอย่างเรา ให้ผู้มีเกียรติท่านใช้ไปเถอะพมสตาร์นะคะบอกว่าเหตุผลเดียวกับผมเลยครับ คือแพงนั่ง economy ไหนๆก็เหมือนกันช่วงปลายๆ ได้มีโอกาสนั่งสายการบินไทยได้ต่อเครื่อง operate by Thai Airway เครื่องก็เต็มคนนั่งนะ แต่บริหารยังไงมันเจ๊งวะนะคะเซบาสเตียนบอกว่าเคยนั่งจากเออนะคะปารีสไปถึงเมืองไทยในปี สองพันสิบห้า สุดท้ายหลังจากนั้น Air France เท่านั้น เพราะสายการบินไทยบริการไม่ดีนะคะแบบไม่จริงใจแซงทำพอไม่พอใจก็วีนนะคะ อดกันไม่ได้อารมณ์ร้อน ไม่มีโปรโมชั่นตั๋วตลอด คิดแพงกว่า Air France ล้มละลายเจ๊ง เพราะว่าคนในโกงกินกันอย่างสนุกสนาน นี่เขาอีกคนหนึ่งนะคะ บอกว่ามาอยู่ฮอลแลนด์เกือบ ยี่สิบ ปี ไม่เคยนั่งการบินไทยสมัยก่อน ที่ทำงานนั่งบ่อยภายในประเทศปกติจะใช้สายการบินตะวันออกกลาง ชอบกาตาร์แอร์เวย์เป็นที่สุด มีแอร์ไทย อาหารอร่อยบริการดี ขาออกจากไทยได้ทานแกงเขียวหวานไก่กับข้าวสวยนะคะ อืม แล้วเยอะมากท่านผู้ชม เฮ้ย คลิปที่แล้วเราเหมือนกับว่าเปิดเปิดกระทู้ให้คนเข้ามาถล่มอ่ะเออ ให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เอออาพูดในฐานะที่เป็นกลางนะคะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสายการบินไทยเนี่ยคุณควรที่จะมาอ่านนะคะคอมเมนต์พวกนี้แล้วก็ฟังนะคะถึงประสบการณ์หลาย ๆ คนด้วยกันที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยคือคือเยอะมากอ่ะคือคุณคิดดู สี่ร้อย กว่าเกือบ ห้าร้อย คนเนี่ยเออเกือบเกือบ ห้าร้อย คนแล้วอะที่คอมเมนต์แล้ว กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นคอมเมนต์ที่ negative หมดเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีเป็นประสบการณ์ที่แย่ว่ามีการโดนเหยียด มีการโดนดูถูกนะคะ อย่างที่พี่คนนั้น คือสุดๆนะเนาะเออทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะแชมก็บอกแล้วว่าในประสบการณ์ของแชมเองแชมไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องโดนดูถูกนะคะ แต่ว่าในเรื่องของที่แชมไม่บินเนี่ยกับสายการบินไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าตั๋วมันไม่ถูกนะคะ ตั๋วมันแพง เออ แต่แชมก็เคยบินนะจ๊ะ อันนี้ก็พูดตามความจริงพูดตามตรงเลยนะคะ ถ้าตั๋วถูกเดี๋ยวดิฉันก็ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องไปแบบเร่งด่วนนะเพื่อนๆ แต่ถ้ามันไม่เร่งด่วนเนี่ยไม่มีทางได้เงินดิฉันหรอก เพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วอ่ะของแบบนี้มันคือประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนทำธุรกิจเนี่ยคุณก็จะต้องฟัง feedback นะคะของผู้ใช้บริการด้วยนะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหลังจากที่เอ่อคลิปนั้นที่ฉันได้อัพลงไปเนี่ยคือคุณรู้ไหมว่าฉันไล่ดูนะคะคลิปของพวกแอร์โฮสเตสสายการบินไทยที่เขาทำช่อง YouTube อะนะเออเขาเล่าถึงเรื่องว่าเขาได้ตั๋วฟรีนะคะเป็นบินในประเทศสองครั้งบินเออนอกประเทศสองครั้งด้วยกันปีหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ตั๋วฟรีสี่ใบนะคะกับ สายการบินไทยนะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเขาจะต้องจ่ายรู้สึกว่าถูกมากอ่ะเออ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของค่าตั๋วเต็มๆอ่ะเออถึงแม้ว่าตั๋วฟรีที่เขาได้แต่เขาก็ต้องจ่ายค่าภาษีสนามบินนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณนะคะมันมันก็ได้เป็นสิทธิพิเศษของพนักงานอยู่แล้วใช่ปะเออแต่เราคนธรรมดาคนทำงานนะคะคนหาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนพนักงานทั่วไปสามัญชนนะคะที่ไม่ใช่เป็นเจ้าขุนมูลนายเนี่ยเราก็ต้องเลือกของที่มันถูกแล้วก็มันคุ้มค่านะคะในเมื่อมันมีตัวเลือกมากมายให้เราเลือกดังนั้นบอกไว้แล้วนะคะว่าดิฉันไม่ผิดค่ะนะคะที่ดิฉันจะมีสิทธิ์ที่จะมาพูดว่าดิฉันจะเลือกบินกับสายการบินไหนก็ได้นะคะเพราะว่าดิฉันพูดความจริงค่ะนะคะในฐานะผู้โดยสารคนหนึ่งนะคะที่เคยใช้บริการกับสายการบินไทยนะคะโอ้เราไม่ได้ discredit นะเพราะว่าเราพูดความจริงนะคะแล้วมีท่านผู้ชมหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็พูดความจริงตามประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยสายการบินไทยเนี่ยถ้าอยากให้คนไทยหันมาใช้บริการกันแล้วบอกว่าเป็นสายการบินของชาติไทยเนี่ยนะคุณก็จะต้องเอาส่วนที่คนคอมเมนต์มาแล้วเป็น negative เนี่ยเออไปพัฒนานะคะอืมนั่นแหละเราจะมาบอกว่าเป็นสายการบินของคนร่วมชาติคุณก็ต้องดั้มราคาให้ถูกลงนะจ๊ะให้แบบว่าคนไทยหลายๆคนได้มีปัญญาขึ้นสายการบินไทยพร้อมๆกันนะคะโอเคแล้ววันนี้เจ็บคอมากค่ะส่วนใครอยากได้สาระนะคะบอกไว้ก่อนก็ คลิปอื่นนะคะช่องอื่นมีเยอะแยะที่เขาเป็น fact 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 ช่องดิฉันนะ opinion ล้วนๆจ้ะโอเคนะคะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายเออเมานิดนึงเมานิดนึงนะคะฉันได้ดูคลิปนะคะของช่องหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าคนที่ทำคลิปน่ะเป็นพนักงานต้อนรับนะคะอยู่บนสายการบินไทยแล้วทีนี้เขาสัมภาษณ์ แอร์ป้าคนหนึ่งนะคะที่กำลังจะเกษียณอายุนะคะเกษียณงานนี่แหละเออแล้วเขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่แบบว่า
ใครหลายคนผู้หญิงหลายคนที่อยากจะเป็นแอร์เนี่ยเพราะว่าการเป็นแอร์เนี่ยมันทำให้เจอสามีนะคะ เจอผู้ชายเจอผัว โอ้แม่เจ้านี้เป็นเรื่องจริงนะคะ การที่เป็นแอร์เนี่ยมันทำให้เจอผู้ชายดีๆนะคะ เพราะว่าเป็นแอร์เนี่ยคือคุณคิดดูสิเจอผู้ชายมากหน้าหลายตาคือมีสิทธิ์เลือกอะใช่ปะเออนะคะ เจอแบบว่าระดับเศรษฐีระดับผู้ดีระดับอุ้ย high society นะคะ คุณคิดดูเป็นแอร์แล้วแบบว่า อือหือนะคะ ดูซิเป็นแอร์แล้วนี่นี่ได้มงด้วย
Good morning. How are you today? I'm wonderful, thank you. ใครเป็นป้า ใครเป็นป้าคะ Oh, yeah, yeah, yeah. That's right, that's right.